สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ ตอนนี้หมูหยองก็ มาพักหน้าหลังจากที่ เอาหน้าไปสู้แดดมาหลายวันออกกองเอย แล้วก็ไปเที่ยวเอย นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการทำขั้นตอนสุดท้ายแล้วคือ Green Tea Mask นะครับ พี่เขาบอกว่า Green Tea Mask นั้นจะช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็ ทำให้หน้ากระชับขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า อย่าบอกว่าเย็นหน้ามากตอนนี้สบาย แล้วก็มี